อยากได้อยู่บ่รางวัลค่ะ
โอ้ยก็จะได้รางวัลเนาะ
<laughs> โดยป้าเดียวอันวางอันส่วนไว้ก่อนแม่ตู้มานั่งพี่เฮามีรางวัลมาให้สิมอบให้แม่ตู้เลยเด้อ2
เฮาก็สิมื้อนี้
ล้านแม่ตู้ <laughs> โดยดีใจอยู่บ่แม่ตู้
โอ้ยแม่ตู้ก็ดีใจ
สบายดีอยู่บ่บ่ได้พ้อกันแต่ดนเลย
ก็สบายดีอยู่
โดยอันจังได้เรื่องอันเงิน YouTube เฮาถามอีกก่อน สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยมื้อนี้ก็ทางบ่าวภามีก็มาเปิดคลิปอยู่เตาถ่านพี่น้องเอ๋ยเนาะเตาถ่านเก่าบ่าวภามีนี่แหละพี่น้องเอ๋ยซึ่งว่าตอนนี้บ่าวภามีก็สิเข้าไปหาแม่ตู้คำเนาะพี่น้องเนาะแม่ตู้คำอายุ80 ปีเป็นแม่ตู้ของน้องทงพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยคือบ่าวภามีมามื้อนี้ก็มีเงินอยู่2 ล้านกีบพี่น้องเฮาสิไปมอบให้แม่ตู้คำเพิ่นเนาะก็เป็นเงินของพ่อลุงบุญทงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยู่สวรรณเขตเฮานี่แหละเนาะเพิ่นก็อยากซอยแม่ตู้คำพี่น้องอายุ80 ปีพี่น้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดทานขมุกขมุมอยู่เนาะเพิ่นก็อยู่กับลูกคนหนึงพี่น้องเอ๋ยเนาะลูกสาวเพิ่นก็ลูกสาวก็บ่มีผัวดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากคอยอร่อยปานใดลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อาศัยอยู่ที่กระต๊อบน้องทงพี่น้องเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่หมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ก็บ่มีดินมีดอนอยู่ดอกก็เล่ร่อนไปวันๆนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยแม่ตู้เพิ่นก็ได้คือหลังจากเพิ่นไล่หนีแต่บอนหันเนาะเพิ่นก็มาอาศัยกระต๊อบเก่าน้องทงอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็เป็นเอื้อยของแม่เฒ่าน้องทงพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าแม่ตู้น้องทงนั่นแหละโดยทางพ่อลุงบุญทงเพิ่นก็เห็นพี่น้องเนาะเพิ่นก็สงสารเมตตาสงสารเพิ่นก็ซอยมา2 ล้านกีบเนาะทางบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อขอให้พ่อลุงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อที่ไว้วางใจให้บ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้สาธุมื้อนี้ก็มาคนเดียวเด้อพี่น้องเนาะจึงได้กลับไปพบไปพ้อกันอยู่ที่เตาถ่านแม่ตู้คำพู้นแหละพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางบ่าวพามีก็ได้มาฮอดต่อหน้าเถียงของป้าน้องทงเนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปหาทางแม่ตู้คำซะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะเฮาก็บ่ได้นัดบ่ได้หมายเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็เดินทางมากับบ่าวเท่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เข้าหมู่บ้านสายบุญเนาะมีงานมอบหมายก็เลยมาพี่น้องเอ้ยโดยบ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้โทรหาเพิ่นแล้วก็บ่ได้อันติดต่อหากันนะพี่น้องเอ้ยจักอยู่หรือบ่เนาะจังใดคือเงียบสวยม้อยแท้พี่น้องเอ้ย ผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิอยู่เตาถ่านผู้แหละแม่ตู้เพิ่นก็ได้ ก็ลุกกุ๊กกั้วอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าแม่ตู้เพิ่น เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะกวาดถ่านบ่หรือว่าจังใด เอาสบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดยขวดถ่านบ่
โอ้ยคุณน้อยกับประธาน
เอาลงก็ได้แม่มือนะ <laughs> โดย มื้อนี้บ่ได้เอาไม้มาซ้ำพี่น้องเลย เตาถ่านแต่พุ่นบ่แม่ตู้นี่ฮะ
โอ้ยจะพูดแล้ว กับอันมูเจ้าชีนนะไหมเห็นดิ
โดยแม่ตู้ควัดขายได้จักสอบแล้วนี่ฮะ
เป็ดชอบ
8 สอบสอบเท่าไรฮะตู้
ชอบคิด30
โอ้สอบละ30 พี่น้องเอ้ย
ชอบละ 30ได้
หรือว่า60 บาทเนาะฝั่งไทยพี่น้องถ้าว่าเป็นเงินไทย แต่ว่าตีเป็นเงินบาทเป็นเงินกีบเฮาก็30,000ลูกสาวไปไสแม่ตู้
ลูกสาวก็อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
อยู่เทิงเฮือน
อยู่เพื่อนไม่ได้จะใส่
เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องในพี่น้องเอ้ยเนาะกะเฮาก็คือฮู้ๆกัน
โอ้ยเป็นเลยเขากองได้คนกับคน มีเต็มคนเสมอนั่น
โดยบ่ว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้เวียกงานหั้นเนาะหลังกล้องหั้นพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดอยู่ มันมีเฮามันมีเชื่อคนมาแล้วมัน <laughs> มีเชื่อมีคน
น้องธงมาบ่คือเห็นรถจักรเพิ่นจอดอยู่หั่นแม่ตู้
เพื่อประถมบ่ มาได้มันนอนอยู่ทุกปี
เจ้าหาขวดทานบ่ตู้ โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
กินเอาดิ
ได้หยังกินฮะตู้
จับโถมือนี่
ตำมักถั่ว
จับโถไปหาพื้นนั่นนะไปหาพื้น
โดยก็ยังดีเนาะแม่เนาะที่ว่าอันกินมักถั่วอันนั้นได้คือแม่เฒ่าเฮาผัดกินบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
อันนั้น คือไม่ได้ได้เจอกิน
แม่นเพิ่นบ่ได้
ค่อยเถอะ ได้เม็ด
ก็ยังดีแหละแม่ตู้เอ้ยที่ว่ากินได้
กินได้เม็ด
แม่ตู้เฮาโลดกินได้แต่ปลา
ปลากินได้คือกินได้เม็ดได้
ดีดีดีพี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่าบ่มีแข้วบ่มีฟันเนาะแม่เนาะ
คือ
ย่ำยาก <laughs>
ชมมีแค่ยำยากอะไร
นั่นแหละจังใดอายุก็หลายแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิให้เฮายังคือยังน้อยยังหนุ่มก็บ่ได้เลยเนาะตู้เนาะ
แม่
<laughs> โดย อันนี้นะตั้งแต่เฮาอันมาซอยมื้อนั่นพุ่นบ่
แม่มือนั้น นั่นนี่นะไม่นั่นไม่เท่าเราอ้อเอาปะไว้
โดย 80พี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็ได้ยังเฮ็ดทานอยู่
แต่สี
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะตู้เนาะ
แม่ มีเหตุจะไป
อยู่กันกับลูกสาวสองคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
คน อีกะกินนั่นละอีกะ
คือยามเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นบ่เพิ่นยังเฮ็ดนะแม่ตู้
ยามเพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมา
ແບບເພິ່ນນີ້ນະເປັນແບບມາແຕ່ເກີດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເປັນແຕ່ເກີດດອກ.
ແບບມີແນວບໍ່ເຮັດເພິ່ນນະ?
ມີແນວ. ເພິ່ນເປັນແຕ່ເກີດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ຮ້າງເນາະຕູ້ເນາະ ລູກເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນະເປັນແມ່ຮ້າງ.
ໂດຍ.
ກໍເປັນນີ້ເອົາ ໂອ້ຍ ມັນກໍໄປຮອດກຸງເທບພຸ້ນໄດ້.
ເພິ່ນຫາບໍ່ ໄປຮອດກຸງເທບພຸ້ນບໍ່?
ຮອດກຸງເທບພຸ້ນໄດ້.
ອາຍຸເພິ່ນເທົ່າໃດແລ້ວແມ່ຕູ້?
30 ປາຍແລ້ວ.
30 ປາຍ. ແຕ່ວ່າລູກເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ນຳບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂອ້ຍ ລູກເພິ່ນກະຢູ່ນຳປ້າ.
ຢູ່ນຳປ້າ.
ຄົນໄປກິນໝາ. ແມ່ເຖົ້າ
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ຕູ້ ກິນໃນທາງທີ່ມັນບໍ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນມີເປັນແນວນັ້ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ຄິດໃສ່ແມ່ ແລ້ວກໍໃສ່ແມ່ເຖົ້າເນາະ. ທັງໆທີ່ບໍ່ມີໃຜ. ແມ່ຕູ້ກໍໄປຊີ້ແຫຼະເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ. ຖ້າວ່າເພິ່ນໄລ່ໜີແຕ່ນີ້ພີ່ນ້ອງວ່າຊີ້ຊະເນາະ. ກໍບໍ່ຮູ້ ຮູ້ຢູ່ບໍ່ແມ່ຕູ້ວ່າຊິໄປທາງໃດ?
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮູ້ທາງໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຄືຊິຍັງດົນຢູ່ດອກແມ່ຕູ້ເອີຍ. ກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ດິນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າເພິ່ນໄລ່ໜີຍາມໃດກໍໄດ້ເດ້.
ຍາມ
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ຍາມໃດກໍໄປແລ້ວ. ມີຈັກໄປຢູ່ຈະໄດ້ໄດ້.
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຂັ້ນຕອນເກາະເນາະແມ່ເນາະ. ມັນບໍ່ໄໝ້ບໍ່ແມ່ຕູ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ຫະ?
ມັນມີໄໝ້.
ຄືແບບເບິດເຕົານີ້ໃຫ້ແມ່ຕູ້ໄດ້ຈັກສອບຫາ ລວມເບິດນະ?
ລູກເມັດນັ້ນຄືແຕ່ເກົ່າຈະໄດ້ 30.
30 ສອບພີ່ນ້ອງ ສອບລະ 60 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າໄລ່ເປັນເງິນໄທ ເປັນເງິນກີບເຮົາກໍສອບລະ 30 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືບໍ່ໄໝ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ເຮົາກໍສົງສານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄິດເຫັນແມ່ເຖົ້າເຈົ້າຂອງ ເພິ່ນກະມາອັນເຜົາຖ່ານກັບນ້ອງລາຕີ ແມ່ເຖົ້າກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ຂາຍຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດກະຍັງມາ ໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຢູ່ບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໄປຢູ່ທີ່
ໂດຍ ໂດຍ ແລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະວັງເດ້ຕູ້ເອີຍ ລົງນ້ຳລົງຫຍັງນະ ລົງໜອງນະ ສັ່ນຊ້ຳຄ່ອຍເດ້.
ໂອ້ຍ ໄປອາບນ້ຳໃຫ້ເທື່ອກະ ໄປຫາໃນນີ້ແລ້ວກະຄຳ ໄປພັດ ບ້ານເຮົາຢືນເຮົາລົງພັດ
ລົ້ມບໍ່ແມ່ຕູ້? ໄປອາບນ້ຳກາງຄືນແລ້ວລົ້ມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ລົ້ມແລ້ວ ມັນຫາເທຊູ
ລະວັງໄດ໋ ກາງຄ່ຳກາງຄືນນະແມ່ຕູ້ເອີຍ. ໂດຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີໂຄມມີໄຟບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ມີ.
ຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າລູກສາວເພິ່ນ ຄັນແມ່ນວ່າເພິ່ນຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຄືຊິຕັກມາໃຫ້ແມ່ອາບເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ. ແຕ່ກໍເຮັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ວ່າກັນ ຄົນເຮົາກໍເລືອກເກີດບໍ່ໄດ້ຄືເພິ່ນກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜກໍຢາກເກີດມາສົມບູນເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ສົມບູນຢູ່
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ກໍຊິເຮັດໄດ້
ອາບນ້ຳພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງໄປໜອງລຸ່ມພຸ້ນບໍ່ແມ່ຕູ້?
ເອີ ໜອງ
ເລິກເຕີບໄດ໋ໜອງນີ້ນະ ຄືມັນບໍ່ເຄີຍແຫ້ງຈັກເທື່ອ ຊຸມເຮົາຢູ່ໃນນີ້ກະ. ໂດຍ
ຢ້ານລົງກໍປານນັ້ນ.
ໂດຍ
ຢ້ານລົງ ຢ້ານພະລານ
ຄ່ອຍຫັ້ນແຫຼະແມ່ຕູ້ເອີຍ ຄືອັນມື້ນັ້ນນະ ເຫັນອ້າຍຕຽງເພິ່ນເຂົ້າມາຫາບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ດີໃຈນຳແມ່ຕູ້ເອີຍ ທີ່ວ່າມີເຂົ້າກິນຫັ້ນນະ.
ແມ່ຕູ້ກໍ
ໂດຍ
ດີໃຈນຳ
ເຫັນເພິ່ນເອົາຄລິບລົງ <laughs> ເພິ່ນກໍໂທຖາມເຮົາແຫຼະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນກໍອັນໃນໃສນໍ ເພິ່ນວ່າເຮືອນແມ່ຕູ້ຄຳນະ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ເຮົາກໍເລີຍບອກອ້າຍເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເຂົ້າມາ ຄືຊິໄດ້ກຸ້ມດົນຢູ່ດອກເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ກຸ້ມຢູ່ແລ້ວ.
ພໍໄດ້ເຮົາອັນຊື້ ຂາຍຖ່ານຂາຍຫຍັງກະ ພໍໄດ້ເກັບໄວ້ແດ່ແມ່ຕູ້ເອີຍ ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດເຈັບບັດໄຂ້ຫັ້ນເນາະ.
ມີໄດ້ເກັບເດ້ ພໍດີເມັດ.
ຄືອັນເຈົ້າເປັນໜີ້ເຂົ້າເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ ຜ່ານມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາເຮັດຖ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາງເທື່ອກໍກຸ້ມກິນເນາະແມ່ຕູ້ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ກຸ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບາງເທື່ອກໍມັນມີໄມ້ຄືນີ້ ມັນມີໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຫຼານບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍບໍ່ມື້ນີ້?
ຫຼານບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຫາກະມາ.
ເພິ່ນຫາກະມາບໍ່?
ເພິ່ນຫາກະມາ.
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຫາເພິ່ນແຕ່ດົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າຄັນແມ່ຕີມີຊ່ອຍກໍແມ່ຕູ້ຫິວອີກແລ້ວ.
ຄັນອ້າຍຕຽງບໍ່ຊ່ອຍກໍຫິວແມ່ຕູ້ເພິ່ນວ່າ.
ຫິວອີກແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ.
ມີທັນເດ້ ເພື່ອຊິມາ ເພື່ອຊິຄົນມາຊື້.
ກາງຄືນນີ້ເຈົ້າບໍ່ລຸກເບິ່ງຫາແມ່ຕູ້?
ບໍ່ໄດ້ ຄືນໄດ້ຢູ່.
ທາງສາວອັນນັ້ນບໍ່ ເພິ່ນຊື່ຫຍັງຫັ້ນນະ?
ນາງຫານາ.
ແອນນາ. ສາວແອນນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກສາວເພິ່ນ.
ສາວແອນນາ ຫາມີຫາກອງນະໝູ່.
ບໍ່ເຂົ້າກ້ອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງແມ່ຕູ້ເອີຍ ເຂົ້າໃຈເພິ່ນຢູ່ດອກເນາະ. ຄົນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຄົນແບບນັ້ນລະ
ແລ້ວແຕ່ອາລົມເພິ່ນໄດ໋ເນາະ.
ຄົນກໍເປັນຄົນ
ຄືອັນແຕ່ລະມື້ນີ້ຫາຢູ່ຫາກິນແບບໃດຊະແມ່ຕູ້?
ແຕ່ລະມື້ນະ
ໂດຍ.
ຫາກິນ ຜູ້ຈັບຜູ້ນັ້ນເຮີ ຜູ້ນີ້ເຮີ ມາກິນນຳລູກນຳຫຼານໄປນັ້ນລະ.
ຜູ້ນັ້ນໃຫ້ ຜູ້ນີ້ໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ຊິເປັນຄົນຜູ້ໄທເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນນະ ຄົນຜູ້ໄທ
<laughs> ຄົນຜູ້ໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs>
ແມ່ນໃຫ້ຜູ້ນີ້ເຮີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໂກຍຖ່ານເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຈັບຫຼັງບໍ່ແມ່ຕູ້?
ບໍ່.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຍັງໄຄທີ່ວ່າ
ໄມ່ເຈັບຫຼັງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ຄ່ະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍເບິ່ງແຍງແຫຼະແມ່ຕູ້ເອີຍ ເຮົາບໍ່ມີໃຜເນາະ ກໍພໍເຮັດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍພໍເຮັດໄດ້ນີ້ລະ ພໍໄດ້ເຮັດໄດ້ກໍຖືກກໍຖືໄປນະ.
ໂດຍ.
ມີມາຍັງ
ຄືອັນນີ້ມັນບໍ່ໄໝ້ເນາະແມ່ຕູ້. ມອດແລ້ວບໍ່ ໄຟຄືຈັບເອົາເລີຍ?
ມອດແລ້ວ.
ຕັ້ງແຕ່ບ່າວພາມີມາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ດົນເຕີບແລ້ວເນາະຕູ້ເນາະ. ມັນບໍ່ໄໝ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຖ່ານຍາມນີ້ຖືວ່າຍາກເນາະແມ່ຕູ້.
ຍາກ ຄືເດີມັນເກົ່າເລີຍ.
ໂດຍ. ລູກສາວເພິ່ນກໍອາຍກ້ອງພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ກ້າເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ລູກສາວກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າ. ແມ່ສະບາຍ ສະບາຍດີເດ້ລູກ ມັນກໍບໍ່ສະບາຍ.
<laughs>
ສະບາຍດີເດ້ລູກ ໂອ້ຍ ສະບາຍ.
ເພື່ອຊິແລ້ວເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ. ປົກກະຕິນີ້ເຈົ້າຂວັດຜູ້ດຽວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ແມ່ຕູ້ນີ້ຂວັດ ລູກສາວກໍເປັນຊາວໄມ້ຊາວ
ເພິ່ນຂວັດບໍ່ເປັນບໍ່?
ເປັນຢູ່ ມັນ
ເພິ່ນເຮັດແຮງໂພດບໍ່?
ເພິ່ນໄມ່ແຮງແລ້ວ ມັນບໍ່ຂວັດ. ມັນບໍ່ຂວັດ.
ອັນເຕົາໜຶ່ງນີ້ຫຼາຍມື້ແຕ່ບໍ່ແມ່ຕູ້ ເຈົ້າຈັ່ງຂວັດເບິດນະ?
ທິດໜຶ່ງ. ທິດໜຶ່ງ.
ໂດຍ ຫັ້ນແຫຼະເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງສານເນາະ ຜູ້ເຖົ້າ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ໂດຍ. <laughs> ສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງສານເພິ່ນກໍມາແວ່ຫາແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ກໍລຸກກົວໆຢູ່ເພິ່ນກໍໄດ້ ຄັນບໍ່ເຮັດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຫາຊື້ເອົາບໍ່ແມ່ຕູ້ ອະນາໄມນະຫະ?
ไม้อันนั้นที่แม่เท้าไปหา
เออเจ้าไปตัดบ่
ตัด ยูชาแล้วแม่
โดย
หาก็ได้ชงรอ
ไปตัดแล้วอันอยู่ใส่ล้อมาบ่
เออ
โอ้เพิ่นก็ตัดไม้ใหญ่เติบได้นี่
เพื่อนอัน บักแม่ไปชงไปละงูมา
โอ้มาอันแก่มาแต่เฮือนแม่น้องทงพุ่นบ่
คุณแม่
โอ้ ระวังได้แม่ตู้เอ้ยไม้ดีดไม้หยังได้
ไปชมมือเด้
เออ
ในชม
มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่าไม้ดีดหน้าผากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ดีจะพายเคยถุง
ระวังได้แม่ตู้เอ้ยพันผ้าพันหยังเนาะ
เยอะ
ดีดน้ำพอแห้งแหละพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองอะไรเอ็ดจังใด
กับตาก็มีหุ้งไปเลย
เออ
มันโม่มันไปเลยอ่ะ
โดย
แหงกะ เบิ่งเดียวพันไม่ได้เจ้าเห็นนี่กะเขารู้อยู่
แขนขลุยบ่
แค่นี้แกเขารู้ได้หลายปีแล้วมันยัง
โอ
มันครึ่งไม่ได้ขาน่ะ
้ ครึ่งไม่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อาจจะได้ชงเบิ้ง
โดย
เบิ้งเดียวไปได้แล้ว โอ้ยลำบากหลายอันนะละ
โดย และเนาะแม่ตู้เนาะชีวิตคนเฮา คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะคนแต่กะ
แม่น่ะ
ต่างแต่ว่า ผู้เพิ่นมีก็มีโพดเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่น่ะ
ผู้เพิ่นบ่มีก็ บ่มีพี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรนหาก็ยังบ่กุ้มกินเนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้ แม่
ถ้าว่าอันเป็นแม่คนอื่นพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่อายุซ้ำนี่ก็เพิ่นก็พอแบบพักแล้วเนาะแม่เนาะ
ลูกกิน แม่
แต่ว่าคือเพิ่นก็ บ่มีไผเฮ็ดไผหาพี่น้องเอ้ยเฮาก็เข้าใจเพิ่นอยู่
แม่
หลานนะจักปีแล้วแม่ตู้หลานลูกลูกสาวค่ะ
แค่ปีแล้ว
ซ้ำบ่เฮานี่หรือว่าเป็นเนาะรุ่นน้องเฮา
จะมาทุ่งนี่แล้ว
เออซ้ำหมอทงบ่
เกิดไปเยอะ เกิด
รุ่นน้องเฮาซะซ้ำน้องทงนี่ค่ะ
เกิด ป่านเดียวบักทุ่งไปแล้ว
อืม โดย
หาเรื่องเป็นในนั้นน่ะเป็นมาทุ่ง มีกินน่ะจักเป็นอะไรไม่ทู
โดย อะไรคนเฮาก็มีแต่อันเดียวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ากินอันเดียวนั่นแหละก็โอ้ยเนาะ
แม่น่ะ
แล้วแหละคนเฮา ถ้าว่าหลานเพิ่นเป็นคู่เป็นคนก็เฮ็ดหาซอยกันก็คือสิ
เออ
พอได้อยู่พอได้กินนี่ดอกเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
คือเป็นคน
บัดอาศัยอันลูกสาวกับพ่อสำนีเพิ่นก็ได้
เออใช่ก็อุตส่าห์ก็พอจะมี
โดยเฮาเข้าใจอยู่ดอกแม่ตู้เอ้ย เฮ็ดจังใดเนาะ
เอ๊ะยังได้แล้วยังว่าอะไร โอ้ยยายจะจุกจีจะเป็นคนเถอะ
โดย
ไม่ตูนโอ้ยมีอุปกรณ์ใดแล้ว
โดย
หาให้งาน พอได้กิน
คืออันตอนนี้นะเพิ่นแบบเพิ่นก็เที่ยวมาอยู่บ่แม่ตู้หรือว่าเพิ่นแบบหนีปะเลย
เดี๋ยวได้มาแล้ว
บ่ได้มาเลยบ่
จากคนบนไม่เท่าอยู่
บ่จักคนบ่แม่เฒ่าแล้วก็แม่อยู่
อยากบนไม่เท่า
แบบเพิ่นก็เล่ร่อนไปเลยบ่
ไม่ได้ร่อนนะอยู่ในป่าให้เลย
อยู่นำป้า บัดป้าได้ซะเพิ่นมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าเพิ่นก็ยังหับเอาซะเนาะแม่ตู้
โอ้ยมีคนมีครูละ
หรือเพิ่นก็ให้อยู่แล้วเนาะหัก
หับกะหาอยู่หันแหละ
โดย
กะ ไม่จูกะ
ขนาดป้ายังซ้ำนั่นเนาะขนาดอันนี้ แม่แท้ๆก็ไม่เท่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังหนีจากเนาะหลานเพิ่นก็ได้มีหลานผู้เดียว
การผู้เดียวนะ อยู่ในป่า
เฮ็ดจังใด
โอ้ยว่ะจะแคมเดืออัน ไปตลาดไปได้ยินหมู่เว้า
โดย
เพิ่นมีจูพัง โอ้ยว่ะมีตูนมัน อยู่น้ำปลาก็จะกินไปอยู่ไปเห็นไม่เท่า นั่งคอยไม่เท่าเลยประตูนั่น คอย
หลานเจ้าน่ะบ่คอยค่ะ
หลานนั่นคอยหาไม่เท่านั่น มันไปทางเลอมีมาจะคือถามปลา คอยอยู่
หั้นแหละอันใหญ่ซำนี้แหละก็พอสิเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เฒ่ากุ้มและเพิ่นเลี้ยงแต่น้อยก็บ่แม่นง่ายเนาะ
โอ้ย
ปัดสิคอย
เลี้ยงก็เลี้ยง เลี้ยงก็เลี้ยงพอมีนั่น
บ่มีพ่อบ่หลานน่ะ
บ่แล้วบ่ แม่
เพิ่นก็บ่ได้คิดใส่แม่ตู้กับแม่เลยเนาะ
โอ้ย มีคิดแหละ
เลี้ยงแต่น้อยเพิ่นบ่แม่ตู้
เลี้ยงจะน้อยพุ่น
โดย
แม่ผัดโชแม่ผัดเป็นแนวนั้น
แม่ผัดโซ
แม่ผัดโชเป็นแนวนั้น
โดย
แต่ยังน้อยพุ่น แม่จูกะ เอาไม่เอามันจะพัก เอาไม้นั่นละ
โดย คอยหาเจ้าอันประมาณว่าถามหาแบบ จมแบบ อยากให้มาหาเลยอันคือแบบเจ้าเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเพิ่นก็เคยเอาเงินนำเจ้าอยู่บ่ผ่านมากันแม่นตู้
ก็เอานั่นอยู่ ที่
ทั้งที่เป็นหลานเนาะก็สิหาให้แม่เฒ่าแหล้วแม่เฒ่าก็เฒ่าโออะไรพี่น้องเอ้ย
แต่นั้น เธอหาเธอชิดนั่นละ
โดย โดยปะแม่ตู้มื้อนี้เฮามีรางวัลมาให้เด้อ <laughs> อยากได้อยู่บ่รางวัลค่ะ
โอ้ยก็จะได้รางวัลเนาะ
<laughs> โดยป้าเดียวอัน วางอันส่วนไว้ก่อนแม่ตู้มานั่งพี่เฮามีรางวัลมาให้มื้อนี้ <laughs> โดยหั่นแหละเนาะแม่ตู้เนาะคือเฮามามื้อนี้ เฮาก็มีรางวัลมาให้เจ้าเอาอยู่บ่แม่ตู้
โอ้ย เอาแล้วน้องมีติ
<laughs> เว้าหยอกก่อนพี่น้องพอได้เห็นรอยยิ้มเพิ่น
เอ้ยยอกยอก บ่ยอกมีติได้โอ้ย
โดยแม่ตู้ จังไดก็สู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อเฮาก็เป็นกำลังใจให้เจ้า
เอาแล้ว ก็ชูเลย
โดยคือเฮามามื้อนี้แม่ตู้เอ้ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อลุงบุญธงเพิ่นก็ อยู่สวรรค์เขตเฮานี่แหละเพิ่นก็เป็นคนสวรรค์เฮานี่แหละเนาะ เพิ่นก็เห็นเจ้านำคลิปเฮาหั่นนะเพิ่นก็เมตตาสงสารแล้วก็เพิ่นฝากเงินมาจำนวน2 ล้านกีบแม่ตู้เอ้ยมามอบให้เจ้า ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ ແລ້ວກໍເຂົ້ານ້ຳຊຳປາເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ແລ້ວກໍຊື້ຟືນຊື້ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະແມ່ຕູ້ເອີຍ. ໂດຍ ເຮົາກໍຊິມອບໃຫ້ແມ່ຕູ້ເລີຍເດີ 2 ລ້ານແມ່ຕູ້. <laughs> ໂດຍ ດີໃຈຢູ່ບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ກໍດີໃຈ.
ໂດຍ
ຊ່ອຍແມ່ຕູ້ກໍດີມົກດີໃຈ.
ໂດຍ
ງ່າຍໃຈ ບຸນກໍແມ່ຕູ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ ຝາກໃຫ້ແມ່ຕູ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ລຸງບຸນທົງເພິ່ນແດ່ເດີແມ່ເດີ. ອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
ກໍແມ່ຕູ້ກໍຂອບໃຈເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບຸນທົງເພິ່ນຊ່ອຍແມ່ຕູ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ປອດໄພ.
ໂດຍ.
ໄດ້ເງິນຄຳກໍມີຄຳກໍຄືໄຫຼມາ ມີເງິນຄືໄຫຼມາເດີ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ.
ໂດຍ ສາທຸ. ແມ່ຕູ້ກໍຄືກັນເດີແມ່ເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ບໍ່ມີກະມາ ແມ່ຕູ້ກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ມີຄູ່ຄູ່ຄູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ດີມີແຮງ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຫາສິ່ງໃດກໍຄືໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ທາງເພິ່ນມີກໍ
ໂດຍ.
ໄປມາມີຄືຂອງ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍແມ່ ສາທຸ. ຂໍໃຫ້ສົມພອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄຳກະຫາເຊາະມາຫາໄດ້ ຄືຫຼັງໄດ້ມາເດີ.
ໂດຍ.
ທາງ
ໂດຍ ເຫັນຮອຍຍິ້ມເພິ່ນລະດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ຮັກສາສຸຂະພາບແດ່ເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍຢ້ານແບບອາບນ້ຳອາບຫຍັງກໍລະວັງແດ່ຫັ້ນນະ ມັນມືດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງມາມອບເງິນໃຫ້ເຈົ້າ ເພິ່ນກໍຝາກມາຕັ້ງແຕ່ມື້ກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍສົງສານແມ່ຕູ້ນ້ອງທົງເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ດີໃຈເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດເຮົາບໍ່ລົບກວນເດີແມ່ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງທົງ ສະບາຍດີນ້ອງທົງ.
ສະບາຍດີ.
ມາຫາກະມາບໍ່?
ກະມາໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ມາຂວັດຖ່ານຊ່ອຍແມ່ຕູ້ບໍ່?
ແມ່ນ ກະວ່າຊິມາຂວັດແລ້ວ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ຂວັດນະ.
ດຽວນັ່ງລົງກ່ອນລະ. ໂດຍ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ຂວັດ.
ສະບາຍດີຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນແຕ່ດົນແຫຼະ.
ກະສະບາຍດີຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນຈັ່ງໃດເລື່ອງອັນເງິນຢູທູບເຮົາ ຖາມອີກກ່ອນ.
ກະອອກແລ້ວເນາະ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ.
ໂດຍ ກະສ່ຳຍອດວິວເຮົາ ນ້ອງທົງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກະເຮັດຈັ່ງໃດສູ້ຕໍ່ໄປ. ມີໝາກລະເບີດແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ໝາກລະເບີດ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳພໍວ່າແມ່ໆ FC ເພິ່ນວ່າສຽງດັງຟັງຊັດຂຶ້ນວ່າເພິ່ນວ່າ ຄືອັນໄປຫາອາຈານລາວບໍ່ນ້ອງລະ?
ແມ່ນ ໄປຫາອາຈານລາວກໍເຫ່ຍອັນໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມັນຕິດ
ເອົ້າ ໝາກລະເບີດເຫ່ຍອັນໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຊື້ເທົ່າໃດອັນນີ້ຫະ?
ອັນນີ້ທາງຄູແມ່ນາເພິ່ນຊື້ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ ເພິ່ນກໍເອົາມາໃຫ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນວ່າເປັນນຳຫຍັງ ອັນເງິນຈຶ່ງບໍ່ເຂົ້າບັນຊີຫານ້ອງລະ?
ແບບວ່າບັນຊີມັນປິດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ບໍ່ແມ່ນປິດບັນຊີໄດ້ ແບບບັນຊີມັນກໍໃຊ້ໄດ້ປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າມັນປິດຢູ່ໃນຢູທູບຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ຂ້ອຍມັນມີຂັດຂ້ອງຢູ່ໃນຢູທູບ.
ໂດຍ ບັດນີ້ກະໂອເຄແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ປ່ຽນອັນເປັນບັນຊີເງິນບາດແລ້ວ.
ປ່ຽນເປັນບັນຊີເງິນບາດ ແຕ່ກ່ອນນີ້ເປັນເງິນກີບບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ອັນຖ້າວ່າເຮົາປ່ຽນເປັນໂດລາ ນ້ອງທົງເອີຍເນາະ ກໍລະນີກໍຄືເພິ່ນຊິຫັກໜ້ອຍກວ່າ ຖ້າວ່າເຮົາໃສ່ເປັນເງິນບາດ ຫຼືວ່າເງິນກີບນີ້ ເພິ່ນຊິຫັກ 30% ຫັ້ນນະ. ໂດຍ ກໍດີໃຈນຳເນາະ ແມ່ໆ FC ເພິ່ນກໍລຸ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງວ່ານ້ອງທົງອັນບໍ່ໄດ້ເງິນຊ່ວງນັ້ນກະເລີ່ມທໍ້ແລ້ວເນາະ ຊ່ວງນັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້. ສູ້ຕໍ່ໄປບັດນີ້ນ້ອງທົງເອີຍ. ລົງຈັກຄລິບບັດນີ້ແຕ່ລະມື້ນະ?
ບາງທີກໍສອງ ບາງທີກໍສາມຄລິບ ບາງເທື່ອແບບໄປຊ່ອຍວຽກ ແບບກ່ຽວເຂົ້າໃຫ້ທາງ
ໂດຍ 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 ຈັ່ງໃດຫັ້ນແຫຼະ ມາທ່ຽວມາກໍເບິ່ງແຍງແມ່ຕູ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍເປັນເອື້ອຍ ເປັນເອື້ອຍຂອງແມ່ເຖົ້າເຈົ້າເນາະ. ເພິ່ນເອີ້ນແນວໃດກໍແມ່ຕູ້? ເອີ້ນແມ່ເຖົ້າໃຫຍ່ເນາະ. ຄືແມ່ນ້ອງທົງຊິເອີ້ນເຈົ້າປ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກັບກ່ອນເດີ ສູ້ໆເດີ. ໂດຍ ເພິ່ນມາຂວັດຖ່ານຊ່ວຍແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວພາມີກໍເດີນທາງເຂົ້າມາຫາແມ່ຕູ້ຄຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອາຍຸ 80 ປີແລ້ວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ເຖົ້າຂອງນ້ອງທົງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນເອື້ອຍຂອງແມ່ເຖົ້ານ້ອງທົງ ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າແມ່ເຖົ້າໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ທາງນ້ອງຊາຍທົງເຮົາ ພີ່ນ້ອງ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນທີ່ວ່ານ້ອງເພິ່ນໄດ້ຮັບເງິນຈາກຢູທູບແລ້ວເນາະ. ກ່ອນອື່ນນີ້ທາງບ່າວພາມີກໍຕ້ອງຂໍກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ທາງພໍ່ລຸງບຸນທົງ ເພິ່ນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາຈຳນວນ 2 ລ້ານກີບເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ລຸງຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄຳມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີພໍ່ເດີ. ພໍ່ໃຫ້ມາມື້ນີ້ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາພໍ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍລາໄປແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.